วันนี้ผมมาไกลถึงอุบลราชธานีฮะเป็นครั้งแรกที่ผมมารีวิวที่ดินที่อีสาน แปลงนี้มีความพิเศษฮะคือเป็นที่ดินที่ติดแม่น้ำมูลเลยฮะที่ดินแปลงนี้ฮะอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอพิบูลมังสาหารนะตำบลโพไซใกล้สถานที่สำคัญเนี่ยมากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะฮะโรงเรียนบ้านท่าช้างฮะซึ่งห่างจากที่ดินเนี่ยประมาณ3 โลเศษๆเท่านั้นเองและผ่านจากโรงเรียนบ้านท่าช้างนะฮะเป็นวัดเอราวัณนะอีกแป๊บเดียวเราก็จะถึงที่ดินแล้วฮะเนี่ยฮะก่อนที่จะถึงที่ดินไม่ไกลเลยก็คืออนามัยนี่ฮะโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าช้างฮะหรืออนามัยท่าช้างนั่นเองนะที่สำคัญที่ดินแปลงนี้ยังใกล้แหล่งชุมชนร้านสะดวกซื้อสถานีตำรวจโรงเรียนประจำอำเภอพิบูลมังสาหารและสถานที่สำคัญอีกมากมาย และตอนนี้พร้อมแล้วที่จะพบกับที่ดินที่สวยที่สุดอีกที่หนึ่งที่ผมเคยรีวิวมาพร้อมแล้วเชิญชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะฮะผมอยู่กับพี่นัทนะฮะ
ครับ
พี่นัทนี่คือเจ้าของที่ดินที่ให้ผมมารีวิวถึงอุบลราชธานีตอนนี้เราอยู่ที่
ตำบลโพไซครับผม
อำเภอ
พิบูลมังสาหารครับ
เป็นอำเภอหลักของอุบลราชธานีเลยนะฮะหลายๆคนพี่ถามหาผมมากว่าอยากได้ที่ดินติดน้ำติดแม่น้ำเลยดีกว่าตอนนี้เราหามาให้แล้วฮะที่ดินติดแม่น้ำมูลฮะและที่เห็นอยู่นี่นะฮะคือที่ดินติดถนนหลวงฮะถนนลาดยางเห็นไหมฮะ
ครับ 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 ครับ
นี่ฮะ ลาดยางแท้ๆฮะและนี่ดูกรมทางหลวงชนบทอุบลราชธานีปากโดมนะฮะ
ครับ
3078นี่ติดเลยและด้านหลังคือที่ดินใช่ไหมครับพี่
ครับที่ดินครับทั้งผืนเลย
ทั้งผืนเลยนะ
ใหญ่มาก
ขนาดพี่
หน้ากว้างทั้งหมด310 เมตรครับ
310 เมตร
ใช่พื้นที่ดินน่ะที่ดินรวมทั้งหมดน่ะคือ20 ไร่กับ57 ตารางวามีโฉนด2แปลงนะครับ2ใบโฉนดติดกัน2 ใบ
ครับ ติดกันแต่ว่าที่ผมเห็นรอยตรงกลางนี่คือไม่นับอยู่ในโฉนดถูกไหมพี่
ไม่นับโฉนด
ก็คือ
อันนั้นคือลำเหมืองอดีตเป็นลำเหมืองเล็กๆใช่เป็นลำเหมืองมันค่อยๆเลี้ยวเข้าไปคดไปเรื่อย
อันนี้ใช่ไหม คือหรือเรียกอย่างคือห้วยคำแคนนี่นะฮะซึ่งปัจจุบันไม่มีน้ำแล้ว
ๆครับ ไม่มีน้ำและแห้งและก็เป็นที่ดินเปล่าไปเลย
กลายเป็นที่ดินผมว่าเป็นไร่นะ
คือที่ผมเคยถามมาเขาบอกว่าที่ดินผืนเนี่ยถ้าเกิดใครมาซื้อเนี่ยคุณได้ที่ดินเพิ่มไปฟรีๆประมาณเกือบ2ไร่
เกือบ2 ไร่เลยนะพี่
เกือบ 2ไร่เลยครับผม
แสดงว่าซื้อ22 ไร่ในราคา20 ไร่
ใช่
ถูกต้อง
ใช่ครับคุ้มมากบอกเลยว่าคุ้มมาก
ติดแม่น้ำมูลทั้งผืนนะ
ครับ
ป่ะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างดีกว่าว่าเป็นไงบ้าง
ครับเชิญเลยครับ
นี่นะฮะจุดสังเกตง่ายๆคือสะพานตรงนี้เขียนว่ากรมทางหลวงชนบทเลย
ครับ
2558ห่างโรงเรียนบ้านท่าช้างเพียง 3.7 กิโลตะกี้ผมจับไมค์มาใช่ไหมฮะแล้วก็มีโรงพยาบาลด้วยพี่
ใช่ครับ มีศูนย์อนามัย
ศูนย์อนามัยใกล้ๆเลย
ใกล้ๆเลยประมาณแค่โลกว่าๆใช่โรงพยาบาลใหญ่ของเราอยู่หน้าปากซอยนะครับผมเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ
แล้วโรงพยาบาลใหญ่ต้องมีแน่นอน พิบูลมังสาหาร อ๋อ
เพราะว่าเราอยู่อำเภอพิบูลก็ต้องเป็นโรงพยาบาลพิบูลมังสาหารอยู่หน้าปากซอยเอาเองครับผมด้านซ้ายมือ
โรงพยาบาลประจำอำเภอนะถือว่า
ประจำอำเภอโรงพยาบาลใหญ่ครับผม
เป็นโรงพยาบาลใหญ่นะเดี๋ยวลงไปดูแล้วฮะนี่
ครับ
หน้ากว้างมากตั้งแต่ตรงนู้นถึงนู่นน่ะเดินเหนื่อยผมบอกให้
เหนื่อยมาก
นะฮะ
<laughs> ผม
อีกหนึ่งคำถามต้นไม้ใหญ่ทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณนี้พี่นัทจะตัดไปขายก่อนที่จะส่งมอบหรือว่ายกให้เลย
ไม่ครับผมยกให้เลยใครซื้อที่ดินผืนนี้ผมยินดีมอบต้นไม้ให้หมดเลยทั้งผืนเลย
คือเป็นต้นไม้ใหญ่ต้นไม้
ใช่ครับบอกว่าเป็นป่าเบญจพรรณเลย
โอ้โห ป่าเป็นพันธุ์ดีๆนี่เองนะ
<laughs> ใช่ต้นไม้นี่ต้นใหญ่ๆแบบปลูกหลายสิบปีมาก
ผมว่าเป็นพันต้นแหละ
ถือว่าคุ้มมากใครซื้อ
ขายได้เป็นล้านนะฮะอ่ะ เราไปดูฮะต้นไม้ เก่าแก่มากนะต้องระวังนิดนึงนะฮะเอาละครับผมเข้ามาในพื้นที่นะฮะซึ่งต้องบอกว่าร่มรื่นเหมือนกันนะร่มรื่นเลยล่ะเพราะว่ามันเต็มไปด้วยไม้ใหญ่นะฮะผมขออนุญาตไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ เจ้าที่เจ้าทางเลยนะฮะขออนุญาต ดูพื้นที่นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันนะว่าจากถนนเนี่ย เข้าไปถึงแม่น้ำเนี่ยประมาณกี่เมตรไม้เนี่ยไม่ได้ขึ้นถี่จนแบบว่าเราเดินไม่ได้นะเราอะเดินแบบสบายเลยเนี่ย เหมือนจะมีต้นสักด้วยนะถ้าคนแบบมาซื้อไว้นะครับแล้วก็ก่อนที่จะปรับหน้าดินเราไม้ไปขายเนี่ยได้คืนมาหลายล้านนะ แต่ก่อนตัดก็ต้อง ไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางนะฮะดินดีมากครับเนี่ยดูดิเห็นไหมเนี่ยดูดิ โหถือว่าใหญ่มากนะเนี่ยดูดิดูต้นไม้ดิตอนนี้ถือว่าเราเข้ามาได้ครึ่งทางแล้วเดี๋ยวผมให้ดูภาพทางอากาศดีกว่านะฮะผมว่าหนึ่งเลยนะฮะดินดีมากดินดีมากหน้ากว้างติดถนนสวยงามเลยนะฮะเป็นโฉนดครุฑแดงแน่นอนนะฮะผมว่าแปลงนี้คุ้มเลย ก็ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยมากๆนะฮะและติดแม่น้ำมูลด้วยแม่น้ำมูลเป็นแม่น้ำใหญ่ของอีสานเลยนะฮะของอุบลราชธานีเลยดูต้นไม้ฮะคุณดูต้นไม้ฮะ ใหญ่ไหมดูแต่ละต้นนะฮะคือผมว่าเรื่องแค่จำนวนต้นไม้และค่าไม้เนี่ยไม่ต่ำกว่า2 ล้านอ่ะผมว่ามีเอาละเดี๋ยวเรามาสรุปราคากันดีกว่า ที่ดินติดแม่น้ำมูลผืนนี้ฮะ
ครับ
ทั้งหมดเอาแค่เฉพาะในโฉนดนะ20 ไร่กับ57 วา
ครับ
นะฮะและนอกโฉนดอีกน่าจะมี2 ไร่
ครับ
คิดราคาเท่าไหร่ครับ
ต้องบอกว่า ใครซื้อในช่วงนี้โควิดเนี่ยโคตรได้เปรียบเลยผมลดราคาลงมาได้อย่างหนึ่งเนี่ยคุณได้ต้นไม้ได้ไม้เนี่ยไปขายเนี่ยผมว่าหลายล้าน
หลายล้านหลายล้าน
ต้องบอกว่าหลายล้านเลยนะเพราะว่ามันมีประมาณเกือบพันต้น
ครับ
นะครับ บอกเลยว่าผมคิดเพียงไร่ละแค่ 800,000 บาทเท่านั้นครับ
800,000 บาท
800,000 บาทเท่านั้น
ถูกมากนะเอาจริงๆอ่ะเปิดรีสอร์ทริมน้ำเนี่ย
ใช่ครับ
อนาคตจะขึ้นอีกมากๆเลยนะครับที่ดินติดแม่น้ำผมจะบอกให้
ที่ดินผืนนี้คุณได้จริงๆอ่ะเกือบประมาณ22ไร่
22 ไร่
แต่ในโฉนดมีประมาณ20ไร่กับ57ตารางวา คุณได้ที่ดินเพิ่มอีกเกือบ2ไร่
ครับ
ติดแม่น้ำทั้งผืนหายากนะครับติดแม่น้ำทั้งผืนกว้าง300กว่าเมตรเนี่ยบอกเลยว่าหายากมาก
310 เมตรเป็นหน้ากว้างที่สวยมากนะผมบอกให้
สวยมากครับ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งคือค่าโอนเหรอพี่
ค่าโอนคนละครึ่งครับ
คนละครึ่งนะ
คนละครึ่งใช่ครับคนละครึ่ง
อ่ะ แล้วถ้าใครถูกใจก็ลองโทรมาหาผมดูนะเดี๋ยวผมจะส่ง location ส่งพิกัดให้นะฮะคือที่ดินที่ซื้อจากผมไม่มีบวกเพิ่มนะฮะคือราคาจากเจ้าของโดยตรงเลยนะฮะใครสนใจโทรมา
ครับ
081-344-1600 เดี๋ยวผมจะส่งพิกัดให้เข้ามาดูกันเองเลยว่ามันสวยขนาดไหนนะครับวันนี้ขอบคุณพี่นัทมาก
ครับผม ครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับพี่